สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลเหมือนเช่นเคยครับ เดี๋ยวมาคุยกันหน่อย หลังจากที่ เมื่อคืนนี้นะครับพรีเมียร์ลีกก็แข่งจบกันลงไปนะครับ ทุกคู่ทุกสนาม เดี๋ยวขยับตำแหน่งนิดนึงนะครับ ข้างนอกเนี่ยฝนกำลัง ตกเรียกว่าตกมาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับ ตกหนักตกเบาก็ คือเมฆยังเยอะอยู่เนาะบนท้องฟ้าเนี่ยเมฆยังหนาอยู่ก็คงจะตกทั้งคืนเนาะทางฝั่งอีสานทาง อีสานทางฝั่งที่ติดกับ ทางฝั่งกัมพูชานะครับ หลายพื้นที่กำลังเกี่ยวข้าวกำลังตากข้าวโอ้โหฝนตกมาใส่นี่ พี่น้องเกษตรกรแย่เลยนะครับอ่ะเรื่องฟุตบอล ก็มีประเด็นที่เราจะมาคุยกันอันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกล่าสุดรวมถึงอันดับตารางคะแนนนะครับ ว่าตอนนี้ ทีมไหน เป็นใคร ยังไง หลังจากที่เมื่อคืนนี้โอ้โห คู่แรกเนี่ยนะครับตอน 3 ทุ่ม เหมือนจะเข้าทางลิเวอร์พูลนะครับก็คือ วิลล่าครับภายใต้การคุมทัพของอูไน เอเมรี่บุกไปชนะไบรตันแบบแหมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะว่าสัปดาห์ก่อนไบรตันก็เพิ่งจะเข็นเอาชนะ เชลซีมานะครับในคาราบาวครับก็เพิ่งเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบแต่พออย่างที่ผมบอกครับคือทีมอย่างไบรตันเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับระบบดีเก่งแม้ว่าจะเปลี่ยนด้วยการทีมก็ตามแต่ บางทีเล่นกับทีมใหญ่ๆเนี่ยเน้นเล่นดี แต่พอเจอกับทีมเกรดเดียวกันหรือ อันดับต่ำกว่าผลงานแย่กว่าเนี่ยก็มักจะเสียแต้มแบบนี้แหละนะครับมันก็เลยกลายเป็นทีมกลางๆเล็กๆไป นะครับส่วนคู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งโอ้โหปีศาจแดงเมื่อคืนนี้จุติมหาเทพคนใหม่นะครับนามว่ากันนาชู <laughs> โอ้ไอหนูดาวรุ่งคนนี้นะครับเมื่อกลางสัปดาห์กับวิลล่าก็ทำ2แอสซิสต์ นะครับให้แมนยู เอาชนะวิลล่า 4-2 เข้ารอบ 16 ทีม คาราบาวครับ มาเกมเมื่อคืนนะครับ ก็เป็นตัวสำรองนะครับ เล่น 1-2 กับอีริกเซนหลุดเข้าไป ล่อเป้ายิงในช่วงทดเจ็บนะครับให้แมนยูเอาชนะฟูแล่มโอ้โหฟูแล่มนี่2นัดล่าสุดฟูแล่มเจอกับทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์โดนยิงทดเจ็บทั้ง2นัดนะครับนัดที่แล้วก็โดนเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ยิงทดเจ็บแพ้ไป 2-1 นะครับของแมนซิตี้เนาะมาเมื่อคืนนี้เจอกับแมนยูก็เกือบจะได้แต้มอยู่แล้วนะโอ้โหก็โดนกานาโชซัดทดเจ็บ ซวยไป <laughs> ไม่งั้นนี่นะ เดี๋ยวไปทวนกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกล่าสุดในเกมที่ จบลงไปแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปสัปดาห์หน้าเราก็เริ่มพูดคุยกันเรื่องของฟุตบอลโลกนะครับ ก็มีประเด็นที่จะมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆรวมถึง ดาร์วิน นูนเยสนะครับฟอร์มระยะหลังก็ต้องบอกว่าเริ่มฮอตเริ่มซัดประตูได้ต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ยิงให้ลิเวอร์พูลรวมทุกถ้วยทุกรายการเนี่ยน่าจะ10ประตูแล้วนะครับดาร์วิน นูนเยส แล้วก็โดยเฉพาะ 4-5 นัดหลังนี่เรียกว่ายิงแทบทุกนัด มีส่วนร่วมกับประตูของทีมเรียกว่าเป็นรองแค่ ลิงเบลฮาแลนด์กับกาเบรียลเคซุสเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่า ยอดเยี่ยมแล้วก็มีหนึ่งสาเหตุที่จะเอามาคุยกันว่าทำไม ฟอร์มของนูนเยสถึงดีขึ้นนะครับ ไปดูเรื่องของพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปคุยเรื่องของอื่นๆที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่แรกแพ้ให้กับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ1-2นะครับ ในช่วงทดเจ็บด้วยนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน3-1นะครับบอร์นมัธชนะ เอเวอร์ตัน 3-0 เลสเตอร์ บุกไปชนะเวสต์แฮม 2-0 ครับส่วนสเปอร์ครับเบียดเอาชนะลีด 4-3 แบบสุดมันนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 นะครับนิวคาสเซิลเฉือนชนะเชลซี 1-0 ครับวูฟแฮมป์ตันแพ้อาร์เซนอล 0-2 แล้วก็วันอาทิตย์นะครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไบรตันแพ้วิลล่า 1-2 แล้วก็ฟูลแลมครับแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-2นะครับ นี่คือพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ล่าสุดนะครับ การแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปนี่คือหลังฟุตบอลโลกนะครับ หลังจากวันคริสต์มาสก็คือวันที่ 26 กับวัน 26 27 นะครับเดือนธันวาคมโน่นเลย 26 27 28 นะครับช่วง Boxing Day เนาะกลับมา ทีนี้ไปดูอันดับตารางคะแนนครับพรีเมียร์ลีกล่าสุดหลังจากแข่งครบลงไปทุกคู่ทุกสนามนะครับใครเป็นใครบ้างนะครับอันดับแรก ทีมในกลุ่ม top 4ยังไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับยังถือว่าเป็นทีม ที่ผลงานดีที่สุดในระยะหลังนะครับเริ่มกันที่อาร์เซนอล นะครับยังรักษาความต่อเนื่องได้นะครับ14 นัดมี37 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มของลีกอยู่นะครับ ทิ้งห่างแมนซิตี้แชมป์เก่าอันดับ2อยู่5แต้มนะครับซึ่งแมนซิตี้เนี่ย14 นัดมี32 คะแนน นะครับส่วนนิวคาสเซิลครับ อยู่อันดับ3นะครับ15 นัดมี30 คะแนนแล้วก็อันดับ4สเปอร์15 นัดมี29 คะแนนนะครับส่วนแมนยูเมื่อคืนนี้ชนะ ก็ทำแต้มไล่หลังสเปอร์เหลือ3คะแนนเท่าเดิมนะครับและที่สำคัญเนี่ย ประตูได้เสียนะครับแม้ว่า แมนยูจะบวกแค่0นะตอนนี้คือยิงได้20เสีย20นะครับสำหรับแมนยูก็มี26คะแนน นะครับตามหลังสเปอร์แค่3แต้มก็มองถึงอันดับในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้วนะครับสำหรับปีศาจแดง ส่วนลิเวอร์พูลครับ ชนะใน2นัดล่าสุดก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ6ของตารางนะครับมี22คะแนนนะครับบวก11ก็โชคดีที่เมื่อคืนไบรตันแพ้วิลล่านะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่หล่นมาที่7นะครับอยู่อันดับ6ส่วนอันดับ7เป็นไบรตันนะครับมี21แต้มอันดับ8เป็นเชลซีนะครับ21แต้ม อันดับ 9 เป็นฟูลแลมนะครับ 19 แต้ม อันดับ 10 เป็นเบรนท์ฟอร์ด 19 แต้ม อันดับ 11 คริสตัลพาเลซ 11 แต้ม นะครับพี่ยันสวัสดีนะครับ แล้วก็อันดับ 12 เป็นวิลล่านะครับ ชนะก็ขึ้นมา 18 แต้มนะครับ อันดับ 13 เป็นเลสเตอร์ 17 แต้ม อันดับ 14 บอร์นมัธ 16 แต้ม อันดับ 15 ลีดส์ 15 แต้ม อันดับ 16 เป็นเวสต์แฮม 14 แต้มนะครับ อันดับ 17 เป็นเอเวอร์ตัน 14 แต้มนะครับ แล้วก็ 3 ทีมท้ายตารางพื้นที่สีแดงนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 13 แต้ม เซาท์แฮมป์ตัน 13 แต้ม และบวยวูฟแฮมป์ตันมี 10 แต้มนะครับ เมื่อกี้บอกผิดไหมฟอเรสต์มี 13 แต้มนะครับเซาท์แฮมป์ตัน 12 แต้ม แล้วก็วูฟแฮมป์ตัน 10 แต้มนะครับ นี่คือ 3 ทีมท้ายตาราง นะ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของ ตารางคะแนนเอ้ยไม่ใช่เรื่องของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ นอกจากพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งขันในนัด ต่อไปนะครับ หลังฟุตบอลโลกวันที่ 26 27 28 นะครับ เกมคาราบาวคัพเนี่ยก็จะกลับมาแข่งก่อน คือฟุตบอลโลกเนี่ย เปิดสนามนะครับ เปิดสนามในวันที่ 20 เดือนนี้นะครับ พฤศจิกายนระหว่าง เจ้าภาพกาตาร์กับ เอกวาดอร์นะครับ5ทุ่มนะครับ5ทุ่มวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกา หลังจากนั้นก็จะมี เกมวันจันทร์เกมในคืนวันจันทร์นะครับ2ทุ่มเป็นอังกฤษอิหร่านนะครับ แล้วก็เซเนกัลกับเนเธอร์แลนด์ ซึ่งก็ มีนักเตะจาก สโมสรลิเวอร์พูลลงเล่นทั้ง 2 ชาติเลยนะครับ อังกฤษก็มีเฮนโดกับเทรนต์ก็ไม่รู้จะได้ลงเล่นหรือเปล่านะ แล้วก็ เนเธอร์แลนด์ก็มีเฟอร์กิลฟานไดนะครับลงนี่คือฟุตบอลโลก ส่วนนัดชิงฟุตบอลโลกเนี่ยชิงกันวันที่ 18 ธันวาคม นะครับ 18 ธันวาเนี่ยเป็นนัดชิงฟุตบอลโลก แต่คาราบาวคัพรอบ 16 ทีม ระหว่างลิเวอร์พูลที่จะยกพลบุกไปเยือนแมนซิตี้เนี่ยจะเล่นกันวันที่ 20 นะครับ 20 ธันวาก็เดี๋ยวรอดูเวลาอาจจะขยับเป็น 20 หรือ 21 ก็ค่อยว่ากัน นะครับ นี่คือโปรแกรมที่พวกเราต้องติดตามเนาะหลังจากฟุตบอลโลกจบลงไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ ในเรื่องของ พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ ก็พาทุกท่านไปดูเรื่องของ ดาวซัลโวกันสัก นิดหนึ่งแล้วกันเนาะว่าตอนนี้เนี่ยใครนำเป็นดาวซัลโวอยู่จริงๆไม่ต้องบอกก็รู้เนาะ <laughs> จริงๆไม่ต้องบอกก็รู้นะดาวซัลโวเนี่ย นะครับ ก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนำโด่งอยู่ที่ 18 ประตูนะครับตามมาด้วยแฮร์รี่เคน 12 นะครับอีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ด 10 นะครับโรดิโก้ของลีดส์กับ อเล็กซานดรามิโตวิชของฟูลแลมนะครับอันนี้คนละ 9 มิเกล อเมรอนของนิวคาสเซิลครับ 8 ฟิลโฟเดนโรเบโตฟีมิโนเจมส์เมดิสันนะครับ เลอันโดรทอสซาเนี่ยอันนี้ 10นะครับคนละ 10 ประตูนะครับนี่คือ คนที่ ยิงประตู เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลนี้นะครับก็ ถือว่าแฮร์รี่เคนก็ขยับเข้าใกล้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์เรื่อยๆนะครับแม้ว่าจะยังดูห่างอยู่แต่ก็ ยังได้ลุ้นนะครับเพราะว่าตัวแปรก็เยอะฮาแลนด์เองก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เหมือนกัน อ่ะทีนี้ไปคุยประเด็นขำๆกันนิดนึงนะครับมี บทสัมภาษณ์ของทางด้าน ฮาวิเอเลียตนะครับเจ้าตัวเนี่ย แซวนะครับแซวทางด้านของ อาริซอนนะครับพ่อหมีเรื่องของโกนหนวดโกนเคราเนาะใครดูถ่ายทอดสดก็คงจะเห็นละ คือเอเลียตนี่เหมือนแซวๆจริงๆก็ชมนั่นแหละหลักใหญ่ใจความก็บอกว่า อาริซอนเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกดีใจภูมิใจที่อาริซอนเล่นให้ลิเวอร์พูลอะไรก็ว่ากันไปแต่มีประเด็นหนึ่งขำๆเป็นเกร็ดฮาๆก็คือเอเลียตนี่บอกว่า อาริซอนเนี่ยควรจะโกนหนวดโกนเคราทุกนัดนะครับเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่อาริซอนโกนหนวดโกนเคราเนี่ย ลิเวอร์พูลมักจะได้รับผลการแข่งขันที่ดี <laughs> เดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันว่าหลังจากผ่านฟุตบอลโลกไปอาริซอนจะเปลี่ยนลุคใหม่ไหมจะกลับมาไว้เคราไว้หนวดเหมือนเดิมหรือจะโกน หล่อให้มันเกลี้ยงเกลาเหมือนเกมล่าสุดที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดฮาๆเล็กๆเนาะ ส่วนประเด็นของดาร์วินนูนเยสครับสาเหตุหนึ่งที่ หลายๆคนก็ออกมาให้ความคิดเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น เจมส์มิลเนอร์ไม่ว่าจะเป็นเฟกิลฟันไดนะครับรวมถึงสื่อกูรูจากเมืองนอกหลายหลายคนนะครับโดยเฉพาะเจมส์เพียสก็ได้ให้มุมมองนะครับว่าการที่ดาร์วินนูนเยสเริ่มยิงประตูได้เยอะขึ้นนะครับเริ่มซัดประตูได้มากขึ้น สาเหตุหนึ่งเลยก็มาจากเรื่องของการปรับตัวและ ภาษา เราคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่านูนเยสมาทีแรกเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะครับถึงขนาดมีข่าวบอกว่า คุยกับ JK ไม่รู้เรื่องนะครับต้องให้พวกปีเตอร์คาเวสพวกเป๊ปไรเดอร์เนี่ยไปคุยแทน เพราะฉะนั้น เราก็เลยรู้สึกว่า มันก็อาจจะจริงเนาะพอดาร์วินนูนเยสเริ่มที่จะตอนนี้เจมส์มิลเนอร์บอกว่ากำลังเรียนภาษาอยู่แล้วเขาก็เริ่มที่จะรู้เรื่องสื่อสารกันได้มากขึ้น ก็เลยทำให้ เจ้าตัวเนี่ยนะครับมีผลงานที่ค่อยๆดีขึ้นอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรแต่ว่าก็ยิงเรื่อยๆมาเรื่อยๆมีประตูให้เห็นนะอาจจะ 2 นัด ลูกหนึ่ง 2-3 นัดลูกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังดีบางนัดก็อาจจะยิงเบิ้ลแต่ก็ ยังมีประเด็นในเรื่องของการทำประตูที่แบบมีโอกาสเยอะใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะอย่างเงี้ยเวลาหลุดเข้าไปยิงอาจจะยิงติดเซฟซะเยอะ อาจจะไม่ค่อยเน้นเอาแรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ค่อยๆปรับกันไปซึ่งถ้าเราดูจากเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรดูจากปฏิกิริยาภาษากายเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าดาร์วิน นูนเยส มีเลือดของจอมโหดอุรุกวัยเต็มเปี่ยมครับเรียกว่ามุทะลุดุดันไม่ว่าจะเล่นยืนเป็นหน้าเป้าไม่ว่าจะถ่างออกไปเล่นทางด้านกว้างเหมือนช่วงหลังๆที่หลุยส์ ดิอาซกับโจต้าเจ็บ นะครับ แล้วเขามีส่วนกับ ประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยในทุกๆ87นาทีในพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่ ฟุตบอลโลกจบลงดาร์วิน นูนเยสหลุยส์ ดิอาซนะครับดิโอโชต้าหายเจ็บกลับมาเนี่ยนูนเยสจะกลับมาเล่นตรงกลางได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ฟันไดก็พูดถึงนูนเยสเหมือนกันว่าตอนนี้นูนเยสสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาสามารถเล่นทางด้านกว้างได้ซึ่งผมก็เคยบอกแล้วว่าเฮ้ยดาร์วิน นูนเยสอ่ะเขาเล่นทางตัวริมเส้นได้ ใช่ไหมครับแต่ครับ เวลายืนปักหลักนะเวลายืนปักหลักซาร่าก็จะปักทางขวานูนเยสก็จะปักทางซ้ายแต่เวลาที่ บอลมันเคลื่อนมาเราก็ต้องดูใช่ไหมครับว่าทั้งซาร่าและนูนเยสเนี่ยไม่ได้ ยืนตำแหน่งเดียวตลอดเวลา อาจจะยืนไปรอเปิดพื้นที่ให้มันมีพื้นที่ว่างเหมือนคล้ายๆว่าถ่าง ใช่ไหมครับพอนูนเยสพอซาร่าไปยืนชิดเส้นเนี่ยไอ้พวกเซนเตอร์หรือกองหลังคู่แข่งก็จะถ่างตามพยายามที่จะเทไปประกบตาม มันก็จะเปิดช่องว่างให้กับลิเวอร์พูลได้ โต้กลับเช่นกองหลังกองกลางก็เปิดมาแล้วก็ให้ซาร่ากับนูนเยสที่มี speed เร็วอยู่แล้วเนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปหาบอลเพื่อที่จะโจมตีอะไรประมาณนั้น นะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับในการที่ ถ่างออกไปเล่นทางริมเส้นสำหรับดาร์วิน นูนเยสแต่ถ้าหลุยส์ ดิอาซกลับมาเขาก็ต้องกลับมาเล่นตรงกลางเหมือนเดิมซึ่งผมก็มองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ ยืดหยุ่นไงครับมันก็จะเกิดการยืดหยุ่นไงบางจังหวะนูนเยสก็ออกไปเล่นด้านข้าง นะครับดิอาซโชต้าก็ขยับเข้ามาด้านในก็เหมือนกับซาร่าฝั่งขวานะครับมีชิดเส้นบ้างมีเข้ามาตรงกลางบ้างผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับเกมรุกของลิเวอร์พูลด้วยซ้ำแล้วบวกกับว่าปีนี้โรเบโต ฟิร์มิโนซัดไป7ประตูนะครับนำเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่โรเบโต ฟิร์มิโนไม่ได้ไปฟุตบอลโลกแถมฟอร์มการทำประตูของเจ้าตัวเนี่ยก็มาแบบเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้ เป็นกองหน้าตัวเป้าไม่ได้ตัวเป็นตัว false nine เหมือนเดิมแต่ก็ทำประโยชน์ให้กับทีมได้ไม่ได้ด้อยไปกว่าสมัยที่เขา peak ๆในยุคของ สามประสานซาร่ามาเน่ฟิร์มิโน นะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ดาร์วินนูนเยสนะครับสู้กันต่อไปหวังว่าจะรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตไม่เจ็บบ่อยนะครับแล้วก็ทำประตูประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่ผมพูดไปเมื่อหลายๆวันก่อนแล้วก็ตอนที่ไลฟ์สดเนี่ยผมพูดไปแล้วว่าฝั่งขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ต้นฤดูกาลว่าพยายามที่จะซ้อมพยายามที่จะทำความเข้าใจนะครับทิศทางการวิ่งของดาร์วินนูนเยสเพื่อที่จะเปิดป้อนบอลอะไรให้เขาได้ แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่า ตอนนี้เหมือนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่ได้มีแอสซิสต์ ให้กับเพื่อนร่วมทีมเลย แต่กลายเป็นว่าฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลต่างหากที่ทำแอสซิสต์อันนี้พูดถึงตัววิงแบ็กนะครับ ทั้งซิมิกาที่เข้าๆออกๆก็แอสซิสต์ไป 2-3 ลูกแล้วทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนโรเบอร์สันไม่ต้องพูดถึงครับล่าสุดก็ทำแอสซิสต์2ลูกให้กับทั้งฟิมิโนแล้วก็ดาร์วินนูนเยสในเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุด เพราะฉะนั้นดูแล้วตอนนี้ถ้าโรเบอร์สันท็อปมันก็เลยกลายเป็นว่า เข้าขารู้ใจกับดาร์วินนูนเยสไปเลยส่วนฝั่งขวาเทรนต์อาร์โนนี่อาจจะมีอะไรที่มากวนใจอยู่ตลอดเวลาอาจจะอย่างเช่น เวลาเจอคู่แข่งเนี่ยนะครับคู่แข่งเขารู้ว่าแบ็คขวาหรือ ตัววิงแบ็คขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นจุดอ่อน คู่แข่งก็จะพยายามโจมตีทางฝั่งขวาตลอดเวลามันก็ทำให้ เทรนต์อาร์โนเนี่ยไม่กล้าที่จะดันขึ้นไปนะครับหรือไปก็ไปไม่สุดมันก็เกิดความพะวงมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่าเอ้ยทำไมเจ้าตัวถึงยังไม่มีแอสซิสต์ เหมือนกับปีก่อนๆที่เปิดทำแอสซิสต์ฤดูกาลหนึ่งโอ้เป็น10กว่าลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้ดูเงียบและดูเครียดมากสำหรับเทรนต์อาร์โนนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปเนาะนั่นคือเรื่อง ดีๆแล้วก็สิ่งที่พวกเราต้องติดตามว่าทั้งดาร์วินนูนเยสทั้ง ผลงานของลิเวอร์พูลว่าหลังฟุตบอลโลกจะกลับมา บินสูงได้หรือเปล่าเพราะว่าคะแนนก็ยังห่างในกลุ่ม top 4 อยู่นะครับอย่างเช่น top 4 เนี่ยก็มีแค่ ซิตี้ทีมเดียวที่แพ้ใช่ไหมครับอาร์เซนอลก็ชนะนิวคาสเซิลก็ชนะสเปอร์ก็ชนะแมนยูก็ชนะก็เลยทำให้คะแนนเนี่ยมันถ่างขยับห่างออกไปก็ยังโชคดีหน่อยตรงที่ว่าลิเวอร์พูลเก็บ6แต้มเต็มใน2นัดล่าสุดก่อนที่จะพักฟุตบอลโลกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะทิ้งท้ายก็ย้ำกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลที่ติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะครับในปี 2022 นี้ก็มีทั้งหมดเนี่ย7คน นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ นะครับก็ ส่วนตัวผมมองว่าไม่น่ากังวลมากนักทั้ง2คนนะครับเพราะว่า อาจจะไม่ได้ลงทุกนัด เนาะแม้ว่าอังกฤษอาจจะเข้ารอบลึกๆเพราะว่าเราก็ต้องเชียร์ให้เป็นแชมป์โลกนั่นแหละในฐานะผมเป็นแฟนบอล แฟนอังกฤษแล้วก็ ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะครับ ส่วนบราซิลก็มีอาริซอนกับฟาบินโญนะครับอาริซอนนี่เป็นมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับส่วนฟาบินโญตัวตัดเกมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าตัวตัดเกมของบราซิลก็ดีๆมีหลายคนนะครับทั้งโรรี่ของแมนซิตี้คาเซมิโร่ของแมนยูนี่ก็น่าจะยังติดอยู่นะ ส่วนเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับก็มีเฟอร์กิลฟานไดอันนี้ต้องลงแทบทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับสำหรับเฟอร์กิลฟานไดแล้วก็ฝรั่งเศสก็เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้อันนี้ก็อาจจะได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างเพราะว่า ก็ถือว่าไม่ได้เป็นตัวหลักแต่แรกเท่าไหร่เพิ่งจะมาโดนเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสในช่วง ยูฟ่าเนชั่นลีกที่ผู้จัดการทีมเขาเรียกไปแทนราฟาเอลวารานของแมนยูที่เจ็บนะครับหลังจากนั้นก็โกนาเต้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าโอเคดีพอที่จะติดไปฟุตบอลโลกนะครับส่วน อีกหนึ่งคนสุดท้ายก็คือ คนที่ผมเพิ่งพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับดาวิดนูนเยสก็ติดทีมชาติอุรุกวัย นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง อุรุกวัยฝรั่งเศสฮอลแลนด์บราซิลและอังกฤษนะที่มีนักเตะของลิเวอร์พูลติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ อ่ะก็คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกับการพูดคุยกันในแวดวงลูกหนังสรุปผลบอลตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับดาวซัลโวให้ล่าสุดว่าใครเป็นอย่างไรบ้างส่วนแมนยูก็ พูดไปตอนต้นคลิปแล้วเรื่องของจุติมหาเทพคนใหม่นามว่ากันเนอร์โชก็เดี๋ยวรอกันครับเห็นแฟนบอลทีมอื่นไปแซะไปแซวเหมือนกันว่า กานาโชจะไปได้ขนาดไหน ผมขอพูดทิ้งท้ายหน่อยแล้วกันเรื่องของกานาโชเนี่ยนะครับที่แรกว่าจะไม่พูดแล้ว คือ ถ้าแมนยูหรือผู้จัดการทีมเป็นแบบท่านเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเนาะเป็นแบบท่านเซอร์เล็กเฟอร์กูสัน ผมมองว่ากองหน้าของแมนยูยุคปัจจุบันเนี่ย จะ world class ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น มาคัสแรดฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นเมสันกรีนวูด แล้วก็รวมถึงกานาโชถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะ ผมมองว่าทั้งแรดฟอร์ดที่ตอนขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย peak มากนะครับ จนได้ค่าเหนื่อยนี่รู้สึกจะ 300,000 กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์ 350,000 หรือนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ 300,000 บวกอ่ะต่อสัปดาห์ แล้ว เมสันกรีนวูดที่ขึ้นมาแรกๆก็โอ้โหยิงคมมากผมยังชมเลยเท้าซ้ายเท้าขวาของกรีนวูดเนี่ยแต่กลายเป็นว่าก็มีพฤติกรรม ไม่ดีนอกสนามจนตอนนี้อยู่ในเรื่องของคดีความเพราะว่าไปทำร้ายร่างกายแฟน ถ้าเป็นสมัยท่านเซอร์อยู่นะไอเด็กพวกนี้ จะไม่มีโอกาสได้ทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับเพราะเซอร์เล็กเอาอยู่เช่นเดียวกันกับกานาโช มันจึงเป็นเครื่องหมายคำถามว่า นักเตะของแมนยูที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมานะครับไม่ว่าอาจจะไปซื้อมาจากทีมอื่นแหละแต่ว่าก็สุดท้ายมายังเป็นดาวรุ่งอยู่กับแมนยูอย่างกานาโชเนี่ยก็เพิ่งจะอายุ19นะครับ ถ้าผู้จัดการทีมนะครับดูแลดีเหมือนที่ท่านเซอร์เล็กเฟอร์กูสันเคยทำในยุครุ่งเรืองของปีศาจแดงในพรีเมียร์ลีกนะครับในยุค 90 เนี่ย ทุกคนจะเป็นกำลังสำคัญให้กับแมนยูได้แต่ถ้าเกิดผู้จัดการทีมทำไม่ได้หรือปล่อยปละละเลยชีวิตนอกสนาม แล้วก็ดูแลไม่ดีบวกกับนักเตะเองขาดระเบียบวินัยเรียกว่าเกิดอาการเหลิง สุดท้ายแล้วมันก็จะไปคล้ายๆกับเมสันกรีนวูดหรือมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะแป๊ก เหมือนพวกเจสซี่ลินการ์ดเหมือนพวกเดลี่แอลลี่ของสเปอร์ อะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งนักเตะของลิเวอร์พูลบางคนอย่างเช่นจอร์ดอนไอ อะไรล่ะหลายคนที่แบบทำท่าจะขึ้นสุดท้ายก็แป๊ก นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดอย่างน้อยที่สุด แมนยูในยุคหลังนี่มักจะผลิต ตัวรุกเนาะ ตัวรุกส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะผลิตกองหลัง ผิดกันกับสมัยก่อนนะสมัยก่อนลิเวอร์พูลมักจะมีกองหน้านะ ไมเคิลโอเว่นบ้าง ล็อบบี้ฟาวเลอร์ก่อนล็อบบี้ฟาวเลอร์มาไมเคิลโอเว่นบ้าง ส่วนแมนยูยุคนั้นนี่มักจะผลิตกองหลัง คู่หูแกรี่เนวิลหรือแม้กระทั่งกองกลางเนี่ยกองหน้าที่มาจากอะคาเดมี่ของแมนยูไม่ค่อยมีนะครับในยุคของท่านเซอร์เนี่ย มาก็เหมือนกับไปไม่สุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ซื้อเข้ามา ส่วนใหญ่นักเตะของแมนยูในยุคท่านเซอร์เนี่ยดาวรุ่งที่มาจากอะคาเดมี่ก็จะเป็นพวกกองหลังเป็นกองกลางเป็นปีกพวกเนี้ย แต่ของลิเวอร์พูลมักจะเป็นกองหน้าแต่ก็กลับกันในยุคนี้เราเหมือนของลิเวอร์พูลจะปั้นได้พวกกองหลัง ส่วนของแมนยูจะปั้นได้กองหน้านะก็หน้านี่มาหลายคนเลยนะแมนยูเนี่ยแต่จะไปสุดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอติดตาม นะครับอ่ะไปแล้วจริงๆแล้วนะครับฝนตกด้วยหิวข้าวด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม FootballLife ครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube จวดแน่นอนครับพี่น้องช่วงฟุตบอลโลกจะพากคู่ไหนก็ติดตามกันให้ดีแล้วกัน นะจ๊ะสวัสดีครับ เอาไม่ให้ไปอ่ะ แหม